บิ๊กซี ไอ้บูพูดมาในกล้องนะ ไอ้บูมันพูดมาในกล้องแม่ให้ในกล้องได้เลยนะ
ไหนกล้องไหน
เนี่ยแม่ เนี่ยกล้องข้างหน้าเนี่ยแม่ให้กล้วยเลย
เนี่ยเหรอ
แม่ให้
กล้วยลูก
ด้วยนะครับ
ลงมาเดี๋ยวนี้
ไอ้ยักษ์
นี่เดี๋ยวจะมากินชาบูกันนะฮะแต่
เรามาห้า
กินที่โฮมโปรนะฮะน่าจะได้ hot pot เนี่ยไอ้ hot pot นี่ใช่ไหม
ใช่
ครับ
พัดตุพัดตุ
โอเค นี่กินในชาบูเสร็จแล้วนะฮะก็ออกมาซื้อของที่ Mr. DIY นิดนึงนะฮะ <laughs> นี่
เดี๋ยวไม่รู้ว่าใคร
นี่คือนี่ตายุทธ <laughs> นี่ฮะก็ซื้อของกันมาเรียบร้อยเนี่ยจ่ายตังค์อยู่เดี๋ยว ก็กลับแล้วเดี๋ยวไปไหนต่อป่ะ ตาหรือกลับเลย ไปไหนต่อป่ะหรือกลับเลย
เดี๋ยวไปดูร้านนาฬิกา
อ๋อเอานี่ก็ซื้อมาเลยอ๋อนาฬิกาข้อมือ
ใส่ทาน
อ๋อ
นี่มันขายนาฬิกา
นี่ตอนนี้ก็อยู่ตรงองค์พระนะฮะตาเขาไปเปลี่ยนถ่านนาฬิกา นาฬิกาข้อมืออยู่ที่ร้านจักรทองนี่สลุงโจเขาก็ มาซื้อสายแจ็คที่ร้านกีตาร์นี่นะฮะนี่ผมก็เดินเล่นอยู่แถวนี้แล้ว อยากจะถ่ายไอ้บรรยากาศแบบนี้ไงเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่เคยถ่ายเมืองแบบแถบแบบนี้ตอนกลางวันเลยนะ เนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมเดินเล่นแถวนี้ก็แล้วกัน นี่เขาก็ยัง ทำอะไรกันไม่เสร็จนะฮะผมก็เลยจะ เดินไปเซเว่นก่อนเซเว่นตรงนั้นนะเฮียป้ายบังไม่เห็นนะอันนี้ก็ แม่น้ำตรงนี้ก็สวยดีนะฮะ รู้สึกเวลาวันลอยกระทงเขาว่าลอยกันแถวนี้ก็เปล่าไม่รู้ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าไอ้วันที่ผมมาลอยกระทงมาใช้แม่น้ำตรงนี้หรือเปล่า ก็อาจจะใช่ก็ได้แต่ นะฮะเราจะพูดกันวันนี้สวัสดีครับวันนี้วันอะไรวะ วันนี้เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ 18ป่ะ วันนี้วันอังคารที่18ตุลาคมนะฮะนี่ก็นั่นแหละออกมาไปตามที่ถ่ายนะฮะเดี๋ยวผมไปเซเว่นกัน นี่นะฮะเซเว่นตรงนี้ก็นั่นแหละข้ามถนนมาเรียบร้อยตรงนี้ก็เป็นสถานีรถไฟนครปฐมนะฮะ ก็ มันนั่งไป สถานีรถไฟที่มันน่าจะนั่งไปได้หลายที่เลยนะ มันน่าจะเป็นรถไฟสายไหนมันสายหัวลำโพงไปเป็นรถ น่าจะนั่งไปได้ไกลนะฮะแต่วันนี้เดี๋ยวผมเดินกลับก็แล้วกันเขาน่าจะทำอะไรกันเสร็จแล้วล่ะ <laughs> ก็ตอนนี้ก็กลับมาจากที่ ไป นั่งรถเล่นไปกินอะไรเล่นกันแล้วนะฮะก็เมื่อกี้หลังจาก ก็ตามหลังจากที่อะไรนะ หลังจากที่ไปที่องค์พระเสร็จก็ไม่ได้ไปไหนแล้วไปไหนต่อก็ อ๋อก็พาแม่ยายไปซื้อของเตรียมทำก๋วยเตี๋ยวตอนที่ตรงแถวสระแก้วตรงนู้นมันเรียกว่าสระแก้วมันสระอะไรสักอย่างมันมีบ่อน้ำอยู่แถวตรง ระหว่างทางตรงระหว่างมอไป องค์พระอะฮะมันมีเหมือนบ่อน้ำใหญ่ๆอยู่นั่นแหละมันไปซื้อของที่ตรงนั้นมาก็นั่นแหละพอซื้อเสร็จแล้วก็กลับมาที่ร้านแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรนะฮะเพราะว่า ก็ออกไปเที่ยวแล้วจะทำอะไรงานก็ไม่มีแล้วฮะตอนนี้ก็นั่งเล่นคอมนั่งเล่นเกมนั่งทำอะไรของผมไปอ๋อแล้วก็ ของที่ผมสั่งมามันมาแล้วนะฮะก็ไอ้ของที่ผมจ่าย600แล้วผมเผลอโอนไปให้ร้านชานั่นนะนั่นแหละผม มาเรียบร้อยแล้วนะก็ ที่ผมซื้อมาก็มีนี่ฮะคีย์บอร์ดอันใหม่นะฮะมัน <laughs> ที่ผมซื้อผมถ้าเกิดดู vlog อาจจะรู้นะครับว่าผมเพิ่งจะซื้อคีย์บอร์ดไปเมื่อประมาณเดือน2เดือนก่อนแต่ที่ผมซื้อมาใหม่เพราะว่าไอ้คีย์บอร์ดอันนั้นนะ มันกดปุ่มบางปุ่มพร้อมกันไม่ได้แล้วแบบ <laughs> มันไม่ใช่คีย์บอร์ด gaming ไงแบบแล้วแบบมันเล่นเกมแล้วไม่ค่อยได้อะผมก็เลยเนี่ยฮะซื้อไอ้คีย์บอร์ดไอ้รุ่นเดียวกับไอ้ ที่ผมใช้ตอนสมัยก่อนก่อนไอ้ตอนนี้มันจะพังอ่ะนั่นแหละ ก็รุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันนะฮะแค่มันต่างกันแค่ว่าปุ่มมันมีสีนะฮะแต่ว่าแบบรุ่นเดียวกันเป๊ะเลยนะอะไรวะ Ogre Model Name KB 38 318นะฮะ นั่นแหละ นี่แหละผมใช้ถนัดสุดละไอ้คีย์บอร์ดแบบนี้ <laughs> ก็คงจะใช้ไปตลอดอะแต่อุ้ย เผลอไปเปิดเพลง <laughs> จอคีย์บอร์ดนี่ถ้าเกิดโดนแรงๆบางทีมันก็บางทีปุ่ม spacebar มันก็กดเองอะไม่รู้ทำไม นั่นนะฮะอ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมสั่งมาก็คือไอ้คีย์บอร์ดนี่แค่ประมาณ100เดียวนะฮะไอ้ที่แพงคือนี่ฮะ หูฟังอันใหม่นะฮะดูดิ <laughs> มีแสงด้วยผมไม่รู้ว่ามันจะมีแสง gaming อะไรแบบนี้แบบ RGB อะดูดิ นะฮะหูฟังอันใหม่เพราะว่าไอ้ อันนี้แบบมันก็ไม่ได้พังอะไรนะแต่ว่าไอ้สายแจ็คเนี่ยอุ้ย ไอ้สายแจ็คอะมันเสียบไม่ค่อยได้แล้วอะ มันเสียบแล้วแบบมันเสียบแล้วมันไม่แน่นอะมันเสียบแล้วแบบ มันฟังแล้วต้องปรับประมาณ10กว่านาทีมันถึงจะ หูฟังมันถึงจะดังได้ทั้งสองข้างนะฮะก็นั่นแหละก็เลยซื้ออันใหม่มานั่นแหละมันจะเสียงจะได้ดีขึ้นนะเวลาใส่มันก็เป็นแบบนี้ มีไมค์ด้วยนะฮะเนี่ยไมค์ <laughs> ต้องปรับลงไปไม่งั้นแม่งโคตรอะไรโคตร ก็แบบรำคาญสายตาเลยเพราะว่าถ้าเกิดเป็นอยู่นี้มันก็จะอยู่ในมุมมองของผมอะแล้วผมก็จะเห็นไอ้เขียวๆอยู่ตรงนี้ <laughs> ก็เลยต้องเอาลงไปนะแต่ว่าใช้ได้แหละไอ้ไมค์นี่ก็ทดสอบแล้วใช้ได้ ผมไม่รู้มันจะมีไมค์ไปเลยนะ ไอ้เนี่ยไอ้หูฟังนี้ผมนึกว่ามันจะเป็นสายแจ็คแบบเป็นแบบสายแจ็คปกติฮะแต่ไม่มันเป็น USB ฮะก็นั่นแหละก็ทำให้สามารถใช้ หูฟังกับไมค์ได้พร้อมกันนะฮะเพราะว่า ก็ อะไรอะไอ้ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้มัน มีสายแจ็คแค่สายเดียวก็เลยนั่นแหละฮะ <laughs> ไม่รู้ทำไมแบบมันมีสายแจ็คแค่สายเดียว ก็เขาทำมาแบบนั้นเลยนะ <laughs> ไอ้ โน้ตบุ๊กนี่มันก็ไม่ได้ถูกเลยนะจำไม่ได้แล้วว่ามันราคาเท่าไหร่แต่ซื้อมาก็ แพงอยู่เหมือนกันอ้อแล้วก็ตอนไป อะไรวะ เขาเรียกอะไรนะตอนไปที่Mr. DIY ฮะก็ซื้อของมาใหม่เหมือนกันนี่ กระเป๋าเป้นะฮะ กระเป๋าเป้อันใหม่อะไรเอามาใส่ไปเรียนแล้วก็จะได้สะพายคอมไปอะไรแบบนี้ได้ฮะเพราะว่าผมไม่ถนัดไอ้กระเป๋าอันนี้เลยแบบเวลาสะพายแบบมันไม่ดีแบบถ้าเกิดไอ้แบบเนี้ยแล้วแบบเวลาผมใส่คอมหรือมาใส่ หนังสืออะไรไปเยอะมันจะเมื่อยมากเลยนะฮะ เลยเอาแบบนี้ดีกว่าเอาเป็นกระเป๋าสะพายหลังนะฮะนี่ซื้อมาใหม่ นี่ <laughs> ยังติดอยู่เลยก็ เอาพวกหนังสือพวกอะไรใส่เรียบร้อยฮะเดี๋ยวไปเรียนอีกวันไหนก็สะพายไอ้นี่ไปนะฮะก็แล้วก็ ซื้อใหม่อย่างหนึ่งก็นี่ ที่คาดผมอันใหม่2อันนะฮะซื้อมาจาก Mr. DIY เพราะว่ามันหายไปไหนไม่รู้ผมสมัยก่อนผมมีอยู่3อันนะแต่ว่า อันนึงผมเผลอทำหักไปอีกอันนึงไปไหนไม่รู้แล้วก็ เลยเหลืออยู่อันเดียวเนี่ยนี่ก็ไม่รู้ว่าผมวางไว้ไหนนะมันอยู่ในห้องนั่นแหละนั่นแหละก็มีอันนี้มา2อันแล้วนะฮะผมว่าอันนี้มันใช้ได้ดีนะมันใช้ได้ดีกว่าอีกอันนึงผมดูจากรูปร่างผมนึกว่ามันจะใช้ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่แต่เนี่ย มันกันผมได้ดีมากเลยชึบเนี่ยเห็นไหม มันไม่หลวมแต่มันแบบ มันใช้ได้นะ นั่นแหละเดี๋ยวขอลองใส่ไอ้สีนี้หน่อยเพราะว่าซื้อมาใส่แต่สีดำนะฮะแบบนี้ไม่เป็นไงวะ โอ้สีน้ำตาลบนหัว <laughs> ออกมาโอเค แต่นั่นแหละฮะวันนี้ก็มีของมาใหม่เยอะแยะเลยนะฮะบนห้องผม <laughs> ก็นั่นแหละไอ้ อันนี้ผมก็งงนะเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะไอ้หูฟังกับคีย์บอร์ดเนี่ยมันควรจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่า ไอ้ใน Shopee อ่ะผมไปเช็คดูว่ามันบอกว่า พัสดุส่งไม่สำเร็จที่ร้านอะไรนะที่อยู่อาศัยปิดนะฮะ มึงก็ต้องปิดสิไอ้เหี้ยแบบดูเวลาที่มันบอกมาคือเมื่อวานตอน3 ทุ่มนะฮะไม่รู้ว่ามันมั่วหรือว่าแม่งบ้าบอมาส่งของตอน3 ทุ่มจริงๆ <laughs> ไม่เหี้ยอะไรวะแล้วแต่แบบนั่นแหละก็วันนี้เขาก็มาส่งให้ใหม่แล้วนะฮะ ก็ดีแล้วแหละ <laughs> ตอนแรกผมนึกว่าจะมาส่งอีกทีวันที่22นู่นนะมาส่งวันนี้ก็ดีแล้ว แต่นั่นแหละนี่ตากับยายเขาก็นอนไปแล้วยังอยู่ในห้องตรงข้ามนะไอ้ห้องก๋วยเตี๋ยวห้องคอมก่อนห้องสมัยก่อนของผมอะนั่นแหละฮะนี่เดี๋ยว นี่ผมก็เดี๋ยวกี่โมงแล้ว 3 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็นอนมั้งเดี๋ยวสัก4 ทุ่ม5 ทุ่มไม่สักเที่ยงคืนกว่าตีหนึ่งเดี๋ยวก็นอนละ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งมันไม่น่าจะมีอะไรละ ทุกคนเขาก็นอนหมดแล้วก็ นั่นแหละฮะพรุ่งนี้ยายกลับละแต่ ก็เดี๋ยว ก็ยายเขากลับอ่ะจะพูดอะไรวะ <laughs> ยายทำผัดไข่พะโล้มาให้กินก็อร่อยเป็นไงนะฮะกินไปจานหนึ่งก็ รสชาติดีวันนี้อาหาร ดีนะฮะเพราะว่ามีทั้งชาบูมีทั้งไอ้ไข่พะโล้ยายจริงๆถ้าเกิดเป็นปลาร้าพริกจะดีกว่านี้เพราะว่ายายทำปลาร้าพริกอร่อยที่สุดในจักรวาลไปในปัตตภีนะฮะน้ำพริกปลาทูเลยฮะ น่าเสียดายนะฮะที่คุณผู้ชมจะไม่อาจได้ลิ้มรสไอ้รสชาติแบบนี้เพราะว่ายายไม่เปิดร้านอาหารนะฮะแต่ว่า มันอร่อยจริงๆ <laughs> คราวหน้าถ้าเกิดยายทำมาจะถ่ายให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะเพราะว่าผมไม่เคยถ่ายหรอกมั้งผมแค่เคยแค่พูดถึงอย่างเดียว นั่นแหละผมพูดไปพูดมามัน7 นาทีแล้วเดี๋ยวผมนอนก่อนแล้วกันเดี๋ยว วันนี้เริ่มตัดต่อ Vlog ดีกว่าเพราะว่าแม่ <laughs> งค้างมาเป็นเดือนสามเดือนแล้ว3 เดือนแล้ว3 เดือนอะไรเงี้ยตั้งแต่กรกฎาแล้วแม่งตั้งแต่ตอนที่ใช้กล้องอันเก่าอยู่ น่า ต้องเริ่มตัดต่อแล้วนะฮะ นั่นแหละก็เดี๋ยวผมก็ไปตัดต่อกันถ้าไงก็เอาไปเจอกันวันนี้ฮะสวัสดีครับ Yo I am a gamer. <laughs> I am the one to game.